สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับคุณครูนิรันดร์นะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบแบบไม่มีการกระจายครับ ประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลลบของจำนวนนับไม่เกิน 1,000 โดยการตั้งลบไม่มีการกระจายได้ ข้อที่ 2 เพื่อให้นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเรามารู้จักกับความหมายของการลบกันก่อนนะครับ การลบคืออะไร การลบก็คือการนำจำนวนหนึ่งหักออกจากอีกจำนวนหนึ่ง หรือเป็นการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวน ซึ่งจำนวนที่เหลือ หรือจำนวนที่เป็นผลต่างของ2จำนวนนี้เรียกว่าผลลบ และใช้เครื่องหมายลบเป็นการแสดงการลบ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 57 ลบด้วย 24 จากประโยคสัญลักษณ์ ตัวตั้งคือจำนวน 57 ส่วนตัวลบคือจำนวน 24 เรานำตัวตั้งมาเขียนก่อนนะครับ เลข 7 อยู่ในหลักหน่วยเขียนให้ตรงหลักหน่วย เลข 5 อยู่ในหลัก 10 เขียนให้ตรงกับหลัก 10 ลบด้วย 24 เลข 4 อยู่ในหลักหน่วย เขียนให้ตรงหลักหน่วย เลข 2 อยู่ในหลัก 10 เขียนให้ตรงหลัก 10 จากนั้นเราลบจำนวนหลักหน่วยก่อนนะครับ 7 ลบด้วย 4 เหลือเท่ากับ 3 50 ลบด้วย 20 เหลือเท่ากับ 30 ดังนั้นจะได้ว่า 57 ลบด้วย 34 เท่ากับ 33 ข้อที่ 2 29 ลบด้วย 6 จากประโยคสัญลักษณ์ ตัวตั้งคือจำนวน 29 ตัวลบคือจำนวน 6 เรานำตัวตั้งมาเขียนไว้ก่อนนะครับ เลข 9 อยู่ในหลักหน่วยเขียนให้ตรงกับหลักหน่วย เลข 2 อยู่ในหลัก 10 เขียนให้ตรงกับหลัก 10 ลบด้วย 6 6 อยู่ในหลักหน่วย เขียนให้ตรงกับหลักหน่วย ส่วนจำนวนในหลัก 10 ไม่มี เราเขียนเลข 0 ไว้ครับ 9 หน่วย ลบด้วย 6 หน่วย เท่ากับ 3 หน่วย 2 10 ลบด้วย 0 10 เท่ากับ 2 10 ดังนั้น 29 ลบด้วย 6 เท่ากับ 23 ข้อที่ 3 798 ลบด้วย 234 จากประโยคสัญลักษณ์จำนวนที่เป็นตัวตั้งคือจำนวน 798 จำนวนที่เป็นตัวลบคือ 234 เรานำตัวตั้งมาเขียนไว้ก่อนนะครับ เลข 8 อยู่ในหลักหน่วย เขียนให้ตรงกับหลักหน่วย เลข 9 อยู่ในหลัก 10 เขียนให้ตรงกับหลัก 10 เลข 7 อยู่ในหลักร้อย เขียนให้ตรงกับหลักร้อย ลบด้วยจำนวน 234 เลข 4 อยู่ในหลักหน่วย เขียนให้ตรงกับหลักหน่วย เลข 3 อยู่ในหลัก 10 เขียนให้ตรงกับหลัก 10 เลข 2 อยู่ในหลักร้อย เขียนให้ตรงกับหลักร้อย จากนั้นเราลบที่จำนวนหลักหน่วยก่อนนะครับ 8 หน่วย ลบด้วย 4 หน่วย เท่ากับ 4 หน่วย จากนั้นเรามาลบที่หลัก 10 ครับ 90 ลบด้วย 30 เท่ากับ 60 จากนั้นเรามาลบที่หลักร้อยครับ 700 ลบด้วย 200 เท่ากับ 500 ดังนั้น 798 ลบด้วย 234 เท่ากับ 564 จากตัวอย่างที่ผ่านมานักเรียนจะเห็นว่า ถ้าเรานำผลลบไปบวกกับจำนวนที่เป็นตัวลบ จะได้เท่ากับตัวตั้ง ตัวอย่างเช่น 4 บวก 4 เท่ากับ 8 6 บวก 3 เท่ากับ 9 5 บวก 2 เท่ากับ 7 วิธีการดังกล่าวนี้เราเรียกว่า วิธีตรวจสอบคำตอบการลบ เราจะใช้วิธีการตรวจสอบการลบมาช่วยในการหาผลลบ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 4 875 ลบด้วย 362 จากประโยคสัญลักษณ์จำนวนที่เป็นตัวตั้งคือ 375 จำนวนที่เป็นตัวลบคือ 362 เรานำจำนวนที่เป็นตัวตั้งมาเขียนไว้ก่อนนะครับ เลข 5 อยู่ในหลักหน่วย เขียนให้ตรงกับหลักหน่วย เลข 7 อยู่ในหลัก 10 เขียนให้ตรงกับหลัก 10 เลข 8 อยู่ในหลักร้อย เขียนให้ตรงกับหลักร้อย ลบด้วยจำนวน 362 เลข 2 อยู่ในหลักหน่วย เขียนให้ตรงกับหลักหน่วย เลข 6 อยู่ในหลัก 10 เขียนให้ตรงกับหลัก 10 เลข 3 อยู่ในหลักร้อย เขียนให้ตรงกับหลักร้อย เราจะใช้วิธีการตรวจสอบคำตอบของการลบ มาช่วยในการหาคำตอบของผลลบในข้อนี้นะครับจำนวนใดที่บวก 2 แล้วได้เท่ากับ 5 คำตอบนั้นก็คือ 3 บวก 2 ได้เท่ากับ 5 มาดูหลัก 10 กันต่อนะครับจำนวนใดที่บวก 6 แล้วได้เท่ากับ 7 คำตอบนั้นก็คือ 1 บวก 6 ได้เท่ากับ 7 เรามาดูที่หลักร้อยกันต่อนะครับจำนวนใดที่บวก 3 แล้วได้เท่ากับ 8 คำตอบนั้นก็คือ 5 5 บวก 3 ได้เท่ากับ 8 ดังนั้น 875 ลบด้วย 362 เท่ากับ 513 สรุป การลบจำนวน 2 จำนวนอาจใช้การตั้งลบ โดยเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกัน หลังจากที่เรียนกันไปแล้ว ครูฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนไปลองทำเป็นการบ้านด้วยนะครับ